สวัสดีครับผู้ชม วันนี้อยู่กับผมเองนาค วันนี้ผมจะมารีวิวผลมังกร รู้สึกเหมือนแหลกแฮะ โอ้โหโอ้โหดูเรื่องกราฟิกหน่อยสิ เสียงไม่เปิดอยู่แล้ว ขอเปิดโหมดดินน้ำมันสักครู่ ตัดต่อแป๊บ โอเค เปิดโหมดดินน้ำมันและลื่นขึ้นเยอะ ก็วันนี้จะมารีวิวผลมังกร หาที่โล่งๆก่อน กราฟิกเปิดสุดได้แต่ map อะต้องเป็นดินน้ำมัน ไม่งั้นไม่ไหว โอเค ได้ละ ก็มารีวิว skill การโจมตีธรรมดาของผลมังกรก่อน อันนี้ผมเลือกของภาคฝรั่งเศสมานะ ก็การโจมตีธรรมดาจะเป็น3ฮิต คือข่วนขวา ข่วนขวา ซ้าย แล้วก็ข่วนพร้อมกัน skill ที่หนึ่งเป็นการเดี๋ยวหยุดตามก่อนดี skill ที่หนึ่งเป็นการกดแบบนี้ ไม่ต้องชาร์จหรอก แบบแรกต่างหากตอนนี้ โอ้ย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 หยุด โอ้ยมันแหลกอะไรของมันเนี่ย นี่แบบนี้แล้วก็ปิ้ว skill ที่สองเป็น skill บินตามที่ปลดล็อกนะจ๊ะ skill บินถ้าเกิดใช้ใส่ศัตรูมันก็จะเป็นการพุ่งข่วนเหรอช่างมันเถอะมันแหลก พุ่งข่วนมั้ง พุ่งแล้วข่วนเพราะมันไม่รู้เรื่อง ดูไม่รู้เรื่อง อ่ะ ปรับกราฟิกหนึ่ง ภาพดินน้ำมัน ดูดิ มันจะแหลกอีกไหม ก็นี่ใช้ดูอีกรอบนึงเป็นการพุ่งแล้วไปฟันศัตรูรัวๆโอเค แต่ skill นี้มันก็บินได้นะจ๊ะ นี่ ก็แนะนำนะถ้าเกิดจะใช้เป็น skill เคลื่อนที่ก็ให้ควรทำแบบนี้ พุ่งลงพุ่งขึ้น พุ่งลงพุ่งขึ้น แบบนี้มันจะไปได้เร็วขึ้น โอเค เดี๋ยว skill ต่อไป skill ต่อไป skill ที่สามมันจะเป็นการชาร์จพลังแล้วก็พุ่งออกไปจับตู้แล้วก็ทุ่ม นี่แบบนี้หลบดิจิตอลไม่โดนครับ นี่ใช้ดูใหม่กดแบบนี้แล้วพุ่งไปจับตู้ปุ๊บ เกียวที่ สี่ เป็นการกระโดดขึ้นไปแล้วยิงลงมา ยิงพลังลงมารัวๆตูมตูมตูม เรื่อง damage ผมขอไม่พูดแล้วกันนะ เพราะว่ามัน damage ไม่เท่าเดิมหรอก เพราะว่าบางคนอาจจะเลเวลน้อยบางคนอาจเลเวลเยอะฉะนั้นเรื่อง damage ผมไม่พูด เดี๋ยวใช้ให้ดูใหม่ ขอรอ skill cooldown แป๊บ skill ที่สามกระโดดแล้วยิงปรุมปรุมตูม โอเคก็แบบเมื่อกี้และต่อไปเป็นการ ชุดที่สองเดี๋ยวแปลงร่างแป๊บแป๊บขอฟาร์มนี่ก่อนฟาร์มหลอด เดี๋ยวเดี๋ยวมอนอยู่นี่ ฟาร์มหลอดแป๊บไม่ได้แปลงร่างเป็น phase สองได้ จะเรียกว่า phase สองก็ไม่เชิงอะร่างสองดีกว่า หลบหลบได้เว้ย โอเคแปลงร่างครับพี่ ตุ้มกลายเป็นร่างตัวใหญ่ การโจมตีจะเป็นห้าฮิตแล้วนะ แบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็จะเป็นการข่วนขวาซ้าย แล้วก็ขวาซ้าย แล้วก็ขวาล่างซ้ายล่างแล้วก็ข่วนพร้อมกันแบบนี้ ปิ้ง ต่อไปเรื่องการชาร์จ ก็จะเปลี่ยนท่ายืนเล็กน้อย มั้ง แล้วก็ตุ้ม damage จะแรงกว่าเดิม เกียร์ที่หนึ่งนะจ๊ะเกียร์ที่สอง ก็พุ่งไป ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกัน พุ่งไปกัดมั้ง เหมือนเดิม เกียร์ที่สามก็เหมือนเดิม เกียร์ที่สี่ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างครับวันนี้ โอเคต่อไป ร่างนี่แหละ อลังการแน่ เดี๋ยวฟาร์มฟาร์มแป๊บฟาร์มแป๊บ เอ้ยมีมอนอยู่นี่ ปิ้งปองปังปิ้งปังปังปังปิ้งว่ะเงี้ยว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  เรียบร้อยรอให้มัน full power ก่อนแล้วเดี๋ยวแปลงร่างให้ดู full power แบบพลังเต็มอะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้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 เดินเดินผิดทางแล้ว วับวับได้ไหมวับโอเคดี กด เดี๋ยวฆ่าตัวนี้ได้ก็จะแปลงร่างเป็นมังกรโชว์ละ ก็นี่ full power แล้ว นี่มันจะขึ้นข้อความนี้ถ้าเกิดคุณ full power เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่โล่งๆก่อน ทางเงียบของกัน โอเคพอแล้วท่านผู้ชม หนึ่งสอง สาม นี่ อันนี้ยังไม่เคลือบฮาคินะ เคลือบฮาคิ นี่เป็นไงท่านผู้ชมเคลือบฮาคิ ก็มังกรอัปเดตนี้จะไม่มีไอ้เบาะด้านหลังแล้วนะ ไม่มีเบาะด้านหลังแล้วเสียดายเพื่อนนั่งไม่ได้แล้ว นี่เป็นไงฮะท่านผู้ชม นี่คือไม่เคลือบฮาคิ รอยยิ้ม ก็ ไอ้ร่างนี้ การโจมตีธรรมดาจะเป็นการพ่นไฟนะแต่ มันเป็นการ คือถ้าเกิดกดโจมตีแล้วต้องกด2ครั้ง แบบนี้ และถ้าเกิดกดอันนี้เป็น skill พิเศษที่ถูกเพิ่มขึ้นมากดนี้ กดแช่ก็จะเป็นการพ่นไฟค้าง โอ้ยแหลกว่ะ ไม่ใช่แหลกดิ มัน มองไม่รู้เรื่องอะกราฟิกสุด ก็มังกรนี้ skill F จะไม่ใช่บินแล้วนะต้องกระโดด2ครั้งถึงจะบิน นี่แบบนี้ โอ้ ก็ข้อเสียมีข้อเดียวก็คืออุปกรณ์ที่คุณใช้ โอเคมา skill ที่1มันจะเป็นการชาร์จกินพลังเยอะเอาเรื่อง แล้วก็ ตูม skill ที่2เป็นการพุ่ง นี่ อ๋อ รู้แล้ว พุ่ง เอายกศัตรูขึ้นกลางอากาศเอาหางฟาดแล้วก็พุ่งลงมาเหยียบซ้ำ และ skill ที่2ไหนมอนอยู่ไหน ไหนมอนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ แกรกอ๋อไม่ใช่แกรกด้วยโอ้โหตกใจหมดเป็นการข่วนนะครับ โอเคเดี๋ยวขอขึ้นก่อนอันนี้ skill อลังการ นี่อันนี้อลังการโอ้ ใช้ดีแหละครับ โอเคต่อไปเป็นมังกรจีนงั้นเดี๋ยวตัดละงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนร่างนะครับ3 2 1โอเคท่านผู้ชมแปลงร่าง ก็นี้คือยังไม่ได้เคลือบฮาคินะและนี่คือการเคลือบฮาคิ ก็ ข้อเสียของมังกรจีนคือมันพ่นไฟยาก คือมันจะพ่นไฟโดนศัตรูค่อนข้างยากถ้าเกิดศัตรูอยู่ที่พื้นนะ เหมือนเส้นได้เลย เหมือนเส้นได้เลย ความจริงไม่อยากจะแตะหรอกมังกรตีนะมัน ดูดิ ก็พ่นไฟเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ skill เปลี่ยนนะจ๊ะนี่ ก็ตอนระหว่างชาร์จวงแหวนที่อยู่ที่คอจะหมุน แล้วพอชาร์จเสร็จวงแหวนจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงสลับแดงแล้วก็ตูม skill F เป็นการม้วนตัว มันนอนเลย กดแช่ได้นะบอกก่อน skill F กดแช่ได้แต่ว่าแช่ได้ไม่นาน โอ้หมามากเลยมัน และก็ skill ที่สาม เอ้ยอะไรนี่ เป็นการม้วนตัวแล้วก็พุ่งลงไป เรียบร้อยกลายเป็นหนอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน ก็ให้มาย้อนดูกันเองแล้วนะขี้เกียจทำรอบสองแล้ว เพราะว่านี่มันมีพลังงานจำกัด และ skill ติว นี่เป็นการยิงกระสุนขึ้นไปแล้วก็หมุนอ๋อต้องกดแช่เหรอ โอเค skill C กดแช่ รอสักครู่ รอ cooldown สักครู่ skill C ต้องกดแช่ในร่างมังกรนะ กด ตูมตูมขี้แตก ระเบิดตูม โอเคได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ว่าเอะเอะ